สวัสดีค่ะ ที่นี่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ทุกคนร่วมรณรงค์การสวมใส่ผ้าไทยใส่ให้สนุก พร้อมทั้งหิ้วปิ่นโตโชว์ผ้าไทยมาทานอาหารที่สำนักงานชุมชนด้วยกันทุกวัน โดยการเน้นในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการรู้จักกิน รู้จักใช้ รู้จักจ่ายค่ะ นี่คือพลังบวกของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ในการเป็นอยู่ร่วมกันนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกคนนั้นมีความรักความสามัคคีภายในองค์กรค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็สวมใส่ผ้าไทย อันนี้ก็เป็นผ้าลายของราชทานที่ร่วมรณรงค์ในการสวมใส่ผ้าไทย วันนี้ทุกคนหิ้วปิ่นโตนะคะ เดี๋ยวจะพบกับน้องบ่าวนะคะ น้องบ่าวแกงอะไรอ่ะ
แกงอะไรคะ
พริกน้ำพริกครับดูแลสุขภาพช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ดูลดหุ่นช่วงนี้ลดหุ่น วันนี้ห่ออะไรมาคะ
นี่มีแกงส้มนะคะ กับปักปักเหลียงนะคะ
เออสุขภาพดีค่ะ ผักเหลียงปลูกที่บ้านแน่เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่เกียบห่อข้าวอะไรมาคะ
น้ำพริกไก่ต้ม
น้ำพริกไข่ต้มสุขภาพดีมากค่ะ วันนี้ใส่ผ้าไทยหมุนตัวหน่อยค่ะ นี่พี่ป๊อปห่อข้าวอะไรมาคะ
อันนี้มีแกงส้มกับผักบุ้งครับ แล้วเดี๋ยวมากินน้ำชุบกับน้องๆครับ
โอเคค่ะ วันนี้สาวนางพญา แกงอะไรมาคะ
วันนี้ดิฉันขอดข้าวห่อมากินกับน้องๆที่สำนักงานนะคะ ในชั้นนี้ใครอยากรู้มั่งมีอะไรมั่ง
อะไรคะ
ถ้าไม่อยากรู้ก็จะบอกนะคะ แกงคั่วปลาดุกหน้ากับใบราที่ปลูกข้างบ้าน แล้วก็แกงเลี่ยงผักหวานที่ปลูกข้างบ้าน แล้วก็ทำน้ำพริกกับผักส้มร่ม มีมะเขือมะเขือพวงและผักอื่นๆอีกมากมาย
วันนี้แกงไรคะ
วันนี้น้องแกงปรุงปลากับลูกตอมกค่ะ
อ่า อร่อยไหมคะ
ร่อยจังหู้ค่ะ เชิญทุกคนมากินได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ